การประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 1 นายชลธิศ บัวใหญ่ คณะกรรมการประเมิน นายบุญสวน วรรณโอภาส ผู้อำนวยการโรงเรียนอ่างทองวิทยาคม รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาอุดม นางสมปอง จักรนวล ศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ นายเกียรติชัย ทองสุข ครูชำนาญการพิเศษ ประวัติส่วนบุคคล นายชลธิศ บัวใหญ่ อายุ 32 ปี เกิดเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2534 ประวัติการศึกษา ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ระดับปริญญาตรี คณะวิทยาศาสตร์ สาขาภูมิสารสนเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ประกาศนียบัตรวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประวัติการสอนฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูที่โรงเรียนบ้านวังขอนแดงหนองหญ้าปล้อง ปี พุทธศักราช 2560 ถึง 2562 ครูจ้างชั่วคราว โรงเรียนบ้านวังขอนแดงหนองหญ้าปล้อง ปี พุทธศักราช 2563 ถึง 2565 บรรจุรับราชการที่โรงเรียนบ้านนาอุดม เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 ถึงปัจจุบัน ได้รับมอบหมายงานสอนในรายวิชา สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วิชาประวัติศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาต้านทุจริตระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 องค์ประกอบที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย มีการแสดงออกทางอารมณ์กริยาท่าทาง พูดสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ทั้งต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครองและบุคคลอื่น มีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ ปฏิบัติตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู และปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอ 2. คุณธรรมจริยธรรม ได้ปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด เห็นความสำคัญเข้าร่วมส่งเสริม สนับสนุน กิจกรรมทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ มีจิตบริการและจิตสาธารณะ ต่อต้านการกระทำที่ส่งผลต่อความมั่นคงของชาติ หรือผลกระทบเชิงลบต่อสังคมโดยรวม 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู มีการพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง เข้าอบรม ศึกษาค้นคว้าติดตามความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ มุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน ให้ความสำคัญ ส่งเสริม สนับสนุน กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครู รักเมตตาเอาใจใส่ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค ประพฤติปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของทุกคน ไม่ปฏิบัติตนที่ส่งผลเชิงลบต่อผู้เรียน ทำงานร่วมกับผู้อื่นโดยยึดหลักความสามัคคี ใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่พัฒนาผู้เรียน ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นำไปปรับประยุกต์ใช้ในห้องเรียนและภารกิจอื่นที่ได้รับมอบหมาย รวมทั้งนำไปใช้ในการดำรงชีวิตของตนเอง 5. จิตวิญญาณความเป็นครูเข้าสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลา โดยตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งดีๆให้ผู้เรียน สร้างความเสมอภาคเป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน รู้จักให้อภัย ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนความสำเร็จตามศักยภาพและความสนใจ เป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา จัดกิจกรรมส่งเสริมใฝ่หาความรู้ ค้นหาสร้างสรรค์ถ่ายทอดปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียน ทุ่มเทเสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ มีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพ มุ่งมั่นทุ่มเทสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ ปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ ป้องกันการเกิดภาพลักษณ์เชิงลบ จัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ค้นหาสร้างสรรค์ เป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม
ด้านที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน นำเอาผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด มาใช้ในการจัดทำรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร จัดกิจกรรมที่อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ ส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เลือกใช้สื่อเทคโนโลยีให้สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้กระบวนการคิดทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม 3. การพัฒนาตนเอง พัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ ด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม และมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ 4. การทำงานเป็นทีม มีการทำงานเป็นทีม ร่วมมือร่วมใจ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายร่วมกัน โดยยึดหลักการทำงานเป็นทีม และมีการพัฒนาทีมงาน โดยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจพลังงานของสถานศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายด้วยความเต็มใจ เต็มความสามารถในทุกๆงานที่ได้รับมอบหมาย 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยีการสอน และนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในการสอนให้แก่ตนเอง และยังเป็นการให้ผู้เรียนสามารถเกิดการเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้น พร้อมทั้งก้าวทันเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปในทุกๆด้าน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน อย่างสูงครับ